น้ำมันเครื่องขาดหรือเกินดูอย่างไร การวัดระดับน้ำมันเครื่องที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือตอนเครื่องยนต์เย็นตอนเช้าๆนะครับ ทำความสะอาดก้านวัดน้ำมันเครื่องหรือ dipstick เหล็กวัด จะมีจุด สอง จุดครับ ให้สังเกตที่ dipstick หรือเหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับนำเหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ เสียบลงไปให้สุด แล้วดึง dipstick เหล็กวัดนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องอยู่ที่จุดที่ หนึ่ง แสดงว่าน้ำมันเครื่องของท่านนั้นขาด ถ้าน้ำมันเครื่องอยู่จุดที่ สอง แสดงว่าน้ำมันเครื่องของท่านนั้นพอดี นี่ครับ น้ำมันเครื่องอยู่ในจุดที่พอดี จะอยู่จุดที่สองนะครับ นี่คือขั้นตอนการวัดระดับน้ำมันเครื่องด้วยตัวท่านเองนะครับสำคัญมากอย่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องขาด เพราะถ้าน้ำมันเครื่องขาดนั้น แสดงว่าเครื่องยนต์ของท่านอาจจะมีรอยรั่วซึม หรือรถของท่านมีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่อง และการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยนต์นะครับ เปลี่ยนบ่อยแค่ไหน น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดา เปลี่ยนถ่ายทุกๆ ห้าพัน กิโล น้ำมันเครื่องเกรดกึ่งสังเคราะห์ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ เจ็ดพัน กิโลหรือ หก เดือน ส่วนน้ำมันเครื่องเกรด Fully Synthetic หรือ Synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ หมื่น กิโล สูงสุดคือ หนึ่ง ปี ช่างดลมั่นใจนะครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องดักแฮม ในเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ คิว เอ็กซ์ เจ็ด ครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เป็นเกรด Semi Synthetic เอ พี ไอ ซี ไอ โฟร์ ค่ามาตรฐานระดับโลกนะครับสำหรับ คิว เอ็กซ์ เจ็ด คิว เอ็กซ์ แปด ครับ เป็น Fully Synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เอ ซี อี เอ เอ สาม บี สี่ รุ่นนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล อีกอันนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมคุณภาพสูงนะครับ คิว เอ็กซ์ เก้า เกรด ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เอ พี ไอ ซี เค โฟร์ ซึ่งเป็นเกรดสูงสุดสำหรับรถยุโรป รถญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็น ดี พี เอฟ ที่มีกรองอนุภาคไอเสียนะครับ สามารถใช้ คิว เอ็กซ์ เก้า ได้เลยนะครับ ช่างดลมั่นใจครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องดักแฮม ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องคุณภาพสูง ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ในรถที่คุณรักนะครับ